แล้วโจอี้แต่งงานยังเนี่ย
ยังครับเคยแต่งงานแต่ตอนนี้ยังไม่ได้แต่งเคยแต่งประมาณ5
เคยแต่ง
ปีที่แล้ว
ก็เลิกกันแล้ว
ครับผม
เพราะอะไร
โอ้เมียผมเนี่ยเขาชอบพูดถึงเรื่องผัวเก่าให้ผมฟัง
เขาพูดถึงเรื่องผัวเก่า
ใช่
เรารับไม่ได้
ใช่แล้วก็เลยเลิกไป
เอาทำไมไม่บอกเขาเราว่าพูดทำไมเพื่ออะไร
เขาพูดทุกวันไม่รู้สึกเขาคิดถึงเขามั้งแต่คนที่ปัจจุบันที่เราอยู่ด้วยกัน
คือ
ไอ้แต่ปัจจุบัน
เขาเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็ชอบพูดถึงผัวเก่า
ใช่ครับให้ผม
ซึ่งเราฟังแล้วมันก็พูด
เราอึดอัด
อึดอัดพูดทำไม
ใช่
แล้วไม่บอกเขาหรอกว่าพูดทำไม
เราบอกทุกคนเขาไม่ฟังเท่าไหร่พี่แต่ว่าคนที่เราคบกันปัจจุบันเนี่ยเขานิสัยดีเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องผัวเก่านะ
พูดก็ไม่ฟัง
เขาพูดถึงเรื่องผัวใหม่ผัวใหม่ให้ผมฟังทุกวัน มันชื่นใจมากเลย
คือตอนเนี้ย ที่อยู่เราผัวปัจจุบัน
ใช่
เราผัวปัจจุบันนะแล้วเขาชอบพูดผัวถึงผัวเก่าแต่ตอนหลังชอบพูดถึงผัวใหม่แต่ทั้งที่อยู่กับเรา
ครับ แต่ผมนะ พี่งงหรือเปล่า เฮ้ยอธิบายเขาฟังหน่อยดิ
คือบอกตั้งแต่เขาเข้ามานอนกับผัวเก่าเขาเนี่ย
ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวผมอธิบายเองดีกว่า หมายถึงว่าผมเนี่ย เคยแต่งงานแล้ว แล้วก็เลิกไป
เลิกเพราะ
เพราะว่าเขาชอบพูดถึงเรื่องผัวเขาให้ผมฟังผมรับไม่ได้
ไม่ได้เลยเลิก
ใช่ก็เลยเลิกไป
แล้วตอนนี้
ตอนนี้มีแฟนใหม่แล้ว
ดีแล้วที่เขาไม่พูดถึงผัวเก่าแล้ว
ใช่เขาพูดถึงเรื่องผัวใหม่ผัวใหม่ให้ผมฟังนี่แหละ เข้าใจไหมเข้าใจไหม
อ๋อพูดถึงเราตลอด
ใช่
เราก็เลยรับได้
โอ้ตายแล้วแค่นี้มันจำไม่ได้แค่นี้ง่ายๆอ่ะ
เขาพูดถึงผัวใหม่ก็คือตัวเราเนี่ย
ใช่นี่ตัวนี่แหละ
แล้วเราพูดถึงผัวเก่าไม่ได้
ไม่ได้คนนี้ที่รักจ๋า
แต่ถ้าคนใหม่เขาพูดถึงผัวเก่าอีกเราจะรับไหม
กูจะถีบให้หงายท้องเลยจะไม่มีแล้ว
ไม่เอาอีกแล้ว
แม่พูดเล่นมันเป็นมุกที่เล่นอยู่
เหรอแต่จริงๆก็ยังไม่แต่งงานใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่แต่งงานครับ
ก็เขาคบกันอยู่
ใช่คบกันอยู่ครับ
แล้ว ดาวอ่ะ
ทำไมฮะ
คือตอนนี้นะดาวนะ คุยกับโจอี้ว่าคุยกันเรื่องเมียกันอยู่นี่มาถามดาวเนี่ยก็ถามเรื่องเมียนี่แหละว่าดาวมีเมียไหม
คือความรักมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะพี่ อย่าง เราจะรักใครชอบใครสักคนเนี่ย
ใช่
เหมือนกับเราเลือกที่จะซื้อรถนะฮะ ถ้าเราอยากจะเข้าป่าเราก็ต้องใช้รถที่มันแบบสมรรถนะสภาพสูง
มัน four wheel อะไรเงี้ย ให้แบบดูพิคัพตัวใหญ่
ฮะ
มันก็จะ หมายถึงว่าถ้าจะเข้าในป่าใช่ไหมเวลาจะเข้าในป่าต้องซื้อรถแบบสูงสูงใหญ่ๆเขาเรียกว่า four wheel drive
ผู้หญิง ผู้หญิงก็เหมือนไม้เลื้อย
เถาวัลย์
ไม่ใช่ ไม้เลื้อยพวกกล้วยพวกอะไรพวกนี้เราต้องรักษาให้ดีว่าการที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาดูแล ในเรื่องราวของชีวิตเราเนี่ยเราต้องผ่านอุปสรรคอะไรมากมายแต่นี่ว่าชีวิตของเราคู่ ความรักเนี่ยมันเหมือนกับ ตะเกียบคู่กัน
คุณอยากร้องไห้เนี่ย ไอ้ดนตรีซึ้งๆก็มาอะไรเนี่ย
คืองี้นะ ถามเนี่ยว่ามีเมียหรือยัง นี่มันก็ยาวไปพันไม้เลื้อยอะไรครับมันก็ไม่รู้ ถามว่ามีเมียหรือยังดาวมีเมียหรือยัง
เปรียบเราเป็นต้น
ไม่ได้ถาม ถามว่าดาวมีเมียหรือยัง แค่นี้
ครับ
เขามี คุณมีแล้วครับ
มีเมียแล้ว
มีครับ
ครับ
มี เมียเขาเคยพูดถึงผัวเก่าไหม
คือผม
คือที่เขาเลิกกันกับเมียเก่าเขาเนี่ยมันชอบพูดถึงผัวเก่า
ครับ
นี่ถามว่าเมียเราอ่ะพูดถึงชอบพูดถึงผัวเก่าไหมให้เราฟังไหม
ก็ไปด้วยกัน ไปด้วยกันเลยไปหาผัวเก่าเลย
ถามจริง นี่ดาวกับเมียไปหาผัวเก่าไปหาเขาทำไม
ครับ ไม่เจอครับ
ไอ้เจอไม่เจอไม่อยากรู้ ไปหาเขาเพื่ออะไรผัวเก่าเขาอะ
คือไปบอกว่าโอเคแคนเซิลแล้วนะ
ไปบอกผัวเก่าว่านี่แคนเซิลแล้วมาอยู่กับเราแล้ว
คือคุยแบบเปิดแบบบอกแฟร์ๆแบบผู้ชายเลย ว่าเอ้ย นี่นะนี่แต่ไม่เจอเขาก็เลยไม่ได้พูดไม่ได้บอก คือผมก็อึดอัดนะพี่
ให้กูทำสมาธิก่อนเดี๋ยวก่อน คือว่าไปจะไปบอกเขาว่าเอ้ยนี่ มาอยู่กับดาวแล้วนะแคนเซิลไม่เอาแล้วแต่ไม่เจอ
ไม่เจอ
แต่ยังไม่ได้คุยแต่ถ้าคุยถ้าเจอเขาจะพูดว่าไง
ครับ ผมก็จะโทรแต่นี้ใช้โทรเอาเลย คือ
โทรแล้วโทรหาเขาหรือยัง
ผมโทรไป call center ก่อนถามหาเบอร์นี้เพราะว่าเราต้องสอบหาเบอร์เขาก่อน
สอบหาเบอร์เขาแต่แล้วเจอหรือยังเบอร์ผัวเก่าเขาอะ
ครับ เมียเขารับ
เมียใหม่เขารับ
ครับ
แล้วเมียใหม่เขาว่าไง
ถามโทรผมโทรมาหาเขาทำไม คือ เดี๋ยวพี่ฟังพี่หม่ำฟัง
อย่าเรียกกูพี่เลยถ้าเรียกขนาดนี้เนี่ยอย่าเรียกกูพี่ดีกว่า คืออะไรไง
ไอ้หม่ำฟังนะไอ้หม่ำฟังนะไอ้หม่ำฟังนะ คือแฟนเขาอะ
เมียใหม่เขา
ยังเป็นแฟนยังไม่เป็นเมีย ยัง
อันนี้ผัวนี่โทษหาผัวเก่า
ไอ้เดี๋ยวผมคิดว่าเรื่องประเด็นเป็นชีวิตครูมันไม่เกี่ยวที่จะไปหาแฟนเก่าไม่เจอเคยเจอเคยเกิดขึ้นกับชีวิตคุณไหม
ยังไม่เกิด
ฉันนี่ไม่ต้องเล่าแล้วกันเอาจริงสั้นๆน่ะ พี่ก็โง่ทำมันอยู่แล้วมันก็ถาม อะไรอ่ะ